ครับสวัสดีครับ ดูนี่เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนา สองห้าหกห้า นะครับ ในภาคเช้านี้นะครับ ผมจะลอง เอ่อทดสอบ นะครับ เวลาของการยืดของดอกอ่าไม่ใช่ดอกของยอดนะครับ ของยอดทุเรียน ตอนนี้เป็นยอด ทุเรียนเขาเรียกว่ายอดปลิแดงนะครับ ยอดปลิแดงออกมานะครับ นะครับ เป็นลักษณะยอดปลิแดง นะครับ เขาเรียกว่ายอดปลิแดงเป็นยอดที่พร้อมที่จะรับสารอาหารไป เอ่อเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นนะครับดูประมาณนี้นะครับ เป็นยอดที่ยังไม่คลี่ใบออกนะครับ ผมจะลองทดสอบดูว่าผมเดี๋ยวผมจะเขียนกำกับว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ อีก สิบ วันนะครับ อีก สิบ วัน ถึงสิ้นเดือนนะครับ เขาจะมีขนาดประมาณไหนอย่างไร เพราะเป็นการทดลองและเป็นการทำ ทำการศึกษาว่า หลังจากที่เขามียอดเล็กๆออกมา ออกมาขนาดนี้นะครับ ยอดเล็กๆประมาณนี้ ซึ่งเป็นยอดแดงๆนะครับ ยอดแดงๆออกมา ที่ปริออกมาตามง่ามใบนะครับ จะมีเวลา กี่วันหรือใช้เวลากี่วันจำนวนกี่วันนั่นเองนะครับ ในการดูแลน้ำ และสารอาหารก็ดูแลอย่างปกตินะครับ ยอดนี้สวยมากนะครับ นะครับ สวยมากเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ดูดีว่ายอดตัวนี้จะใช้ระยะเวลากี่วัน ในการที่ เขากลายไปเป็น ใบดาบนะครับ ใบดาบ เป็นใบดาบ และจากใบดาบ ผมก็จะบันทึกอีกครั้งนะครับ ว่าพอถึงใบดาบ แล้วก่อนที่ ใบหางปลาไม่ใช่ใบดาบนะครับ ใบใบหางปลาพอใบหางปลาก็กลายเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของใบดาบ ยังไม่บานเต็มที่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาจาก ใบดาบ จนถึงใบเพสลาด เขาใช้เวลากี่วัน นะครับ ก็ จากจากใบเพสลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปจนถึงใบแก่จัดประมาณนี้นะครับ ใบแก่จัดประมาณนี้ หรือภาษาทุเรียนเขาเรียกว่าใบ ตันนะครับ ใบตันก็คือใบแก่จัดนะครับ เป็นเป็นใบที่มีธาตุอาหารสารอาหารสะสมไว้อย่างอย่างมากมาย และเต็มที่พร้อมที่จะแทงยอดอ่อนในรอบต่อไปนะครับ เราจะมาศึกษารอบใบไปพร้อมๆกันนะครับ ผมกำหนดไว้สี่ระยะด้วยกันนะครับ ก็คือยอดอ่อน ไป หางปลาหรือใบดาบใบดาบ แล้วก็ ขนาดที่ใบดาบ จะ บาน ครึ่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเป็นใบเพสลาด จากใบเพสลาดก็จะมาเป็นใบที่แก่จัด ประมาณนี้นะครับ นี่คือใบแก่จัดนะครับ เพราะว่ายอดพึ่งมีนิดหน่อยนะครับ ที่แหลมๆออกมานะครับ ก็จะมาเช็คกันดูนะครับ จะมาลอง อทดสอบพิสูจน์กันดูว่าในแต่ละช่วงวัยนั้นนะครับ จะมีการเจริญเติบโตมากน้อยแบบไหนอย่างไรใช้เวลาเท่าไหร่ และก็จะกลายเป็นหนึ่งรอบใบ ส่วนในการดูแลนะครับ ส่วนในการดูแลก็จะดูแล ให้น้ำ ให้สารอาหารตามระยะเวลาปกตินะครับ เป็นเป็นเป็นแปลงสาธิต ซึ่ง คงจะไม่ห่วงในเรื่องของสารอาหารธาตุอาหาร หลัก <coughs> แล้วก็ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม หรือการให้น้ำหรือแสงแดดนะครับ เพราะตรงนี้เราอยู่ในขั้นตอนทดลองและก็ครบกระบวนการทุกทุกแง่มุมนะครับ เพื่อจะให้เกิดการเปรียบเทียบในการเจริญเติบโต พร้อมกันนี้นะครับ ในต้นนี้ที่ปลูก นะครับเอนสี่สิบห้าองศานะครับ ก็จะทำการ ทดลองนะครับ เปรียบเทียบกับ ลำต้น เป็นกิ่งกระโดงเหมือนกันนะครับ สูงเท่ากัน มีระยะอายุเท่ากัน ใบเท่ากันนะครับ ว่าระหว่างเอนยี่สิบห้าองศากับ เป็นลำต้น ที่เป็นปกติ ที่ลงใส่เข่ง นะครับ ที่ลงใส่เข่ง วันเวลาเดียวกัน ดูด้วยว่า สังเกตดูว่าต้นไหนจะมีการเจริญเติบโตและการถอดยอด ให้ใบ ดีกว่ากันนะครับ เป็นการเปรียบเทียบสารอาหารหรืออันอื่นๆนะครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ รอการ เอ่อเพียงแต่รอการพิสูจน์ ในการทดลองแล้วก็บันทึกผลนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ชอบในการปลูกทุเรียน เดี๋ยวครั้งต่อไปจะรายงานแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับโปรดติดตามนะครับ